กินอะไรอะลูก
No. นี่
บอกสตอ กินข้าวกับสตอเหรอครับ ขมไหมครับ อ้าปากดูหน่อย
แกะที่ไหนไม่กันน่ะร้อน
ไม่เป็นไรหรอกอ้าปากดูหน่อยสิครับไหนที่กินเข้าไปละ ขมไหม
อืม
ไม่ขมชอบไหมครับ ชอบเหรอ
ชอบ
ชอบเหรอลูกเหม็นไหมครับ
ไม่
ไม่เหม็น แล้วน้องชอบกินเหรอครับ พอละพอละแค่นั้นพอลูก พอแล้วครับ
ร้านปู่ตบมือก่อน
อ้าวสตอ
ไหนร้านปู่คนไหนวะ มาหาปู่เร็ว
ไอ้
มาหาปู่เร็ว
ขมขมไหมครับ
เผ็ดด้วย
มานี่เร็ว
เผ็ดด้วยเหรอครับ แล้วน้องกินได้เหรอครับ
มาหาปู่มา
อีอร่อยไหมครับ ดูกินข้าวกับอะไร
หาปู่
ปลาทอดขมิ้นกับอะไรสตอ
มาหาปู่เลย
พัฒนาแล้วนะเดี๋ยวนี้ ผัก อย่ากินเยอะนะครับ
หาปู่
อย่ากินฟักทองดีกว่านะ
มา คนเก่งไหนคนเก่งปู่คนเก่ง
ใช่
คนเก่งปู่คนไหนวะ
เฮ้ย
ไหนคนเก่ง ไหนคนเก่งเออ มานั่ง